ผู้ที่คิดว่าตัวเองเก่งกาจ พึงมีสติระวังตน มิให้ประมาท เชื่อมั่นตนเองได้ แต่อย่าหลงตน หลงตัวเอง คือการเข้าใจตัวเองผิด สำคัญตัวเองผิด มักนำตัวเองไปเทียบกับคนอื่น และคิดว่าตัวเองสูงกว่าคนอื่นเขา ซึ่งประกอบไปด้วยโมหะ จะนำไปสู่ความเสื่อมในที่สุด หลงตัวเองว่าตัวดี มีภัยร้าย ไม่ฟังใครว่าตัวถูกทุกเหตุผล มีแต่มืดบอดสนิทชีวิตตน หัดฟังคนอื่นบ้าง ชี้ทางเรา หลงตัวเองมากไป จนทำอะไรขาดสติ มันจะเปลี่ยนเป็นคำตำหนิมากกว่าคำชม อย่าหลงความดี จนคิดว่าตัวเองดีกว่าคนอื่น เกลียดคนอื่นทำชั่ว บางทีเราทำชั่วเอง ไม่เกลียดตัวเองเพราะเรายังหลง ยังมัวเมาในสิ่งต่างๆ พระท่านจึงสอนว่า ให้ลืมหูลืมตาชะมั่ง หลงตัวเอง ไม่เคยเห็นใครในสายตา ทุกคนดูแย่หมด มีแต่ตัวเองที่ดีอยู่คนเดียว ความอันตรายของคนบุคลิกหลงตัวเอง มนุษย์กดหัวคนอื่น เสพติดความสมบูรณ์แบบ จนปฏิเสธความล้มเหลว ตอบสนองอารมณ์โกรธ หรือความไม่พอใจ ด้วยการดูถูกคนอื่นอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้ตัวเองดูเหนือกว่า ชอบหลอกตัวเองและคนรอบข้างว่า ตนกำลังมีความสุขและมีชีวิตดี เพราะอับอายที่คนรอบข้างรู้ว่า ตนล้มเหลว เตือนตัวเองว่าเก่งได้ แต่อย่ากร่าง รับรู้ฟัง ไม่ใช่พล่ามเป็นน้ำไหล อย่าหลงตนเอง ให้คนอื่นเหนื่อยใจ เจอบันได ถ้าขึ้นได้ ต้องลงเป็น เกิดเป็นคน อย่าดูถูกชีวิตใครๆ สูงได้ก็ต่ำได้ จำไว้ชีวิตไม่มีอะไรที่แน่นอน ไม่มีอะไรแน่นอนในชีวิต ใหญ่ได้ ก็เล็กได้ รวยได้ ก็จนได้ แข็งแรงได้ ก็ป่วยได้ เกิดได้ ก็ตายได้ ทุกคนไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า อย่าหลงตน อย่าลืมตัว สวัสดีค่ะ